ขอเจริญพรท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่วง ค่ำในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดกำปงธม ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่มาพักครั้งที่สอง ซึ่งมีพระพุทธเจ้า ปรินิพพาน แล้วก็ตรัสรู้ธรรม แล้วก็ปางหามญาติ แล้วก็ปางโปรดหมู่ ญาติ ก็เลยมีข้อคิดอยากฝาก ให้ท่านทั้งหลาย มีท่านผู้รู้ท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ตนทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกชะไหน เจ้าเกิดมามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าจะไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามา ท่านทั้งหลาย นะ มนุษย์ทุกวันนี้นะล้วนแต่ แสวงหาสิ่งที่ไม่ได้ใช้ แต่สิ่งที่ได้ใช้กลับไม่แสวงหา ไม่ถึงอะไร ไม่ถึงทรัพย์สินเงินทอง ยศ ถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ที่บุคคลหวงแหนวันสุดท้าย เอาไปไม่ได้เลย แม้แต่น้อย นะ มีแต่เพียงบาปและบุญเท่านั้น นะ บุญเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสสมัง ปฏิทาหอนทิปานินาง บุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นท่านทั้งหลาย ในแต่ละวันเนี่ยก็ควรทำใจให้ผ่องใส ทำอย่างไรให้เราได้บุญมากๆ ก็คือต้องรักษาใจให้ผ่องใสมากๆ การรักษาใจมากๆในพุทธศาสนาคือก็ ต้องเป็นการ วิธีการเจริญสมาธิภาวนา สวดมนต์ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย อันสูงสุด ที่พึ่งที่ระลึกนอกจากพระรัตนตรัยไม่มี ดังนั้นอยากฝากท่านทั้งหลายนะ ก่อนนอน อย่างน้อยก็สวดมนต์บทย่อๆ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ แล้วก็สวากขาโตอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ลอง ฝึกสวดบทธรรมจักร ซึ่งเป็นแม่บทเป็นประธานของธรรมทั้งปวง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเลือก ธรรมจักรมาแสดงเป็นบทแรก ดังนั้นท่านทั้งหลาย ถ้า หวังความสุขของชีวิต หวังให้ชีวิตมี ความเจริญงอกงาม พบแต่สิ่งดีๆก็อย่าลืมรักษาใจอย่าลืมสวดมนต์ภาวนาอย่าลืม สวดธรรมจักรปฏิบัติธรรมเยอะๆ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ชีวิตชาวโลกต้องการบุญ นะเพราะอันตรายอยู่รอบกาย ทั้ง อันตราย ในเรื่อง เศรษฐกิจตกต่ำคนภัยคนพาล แล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คือโรคโควิดนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีข่าว แต่ก็อย่าลืมว่าประมาทไม่ได้ ดังนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีสติอยู่ในตัวเตือนตัวเองว่าทำอย่างไร ในแต่ละวันที่ผ่านไป เราจะได้สั่งสมบุญให้มากๆโดยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะ เหมือนมีนิทานบท เรื่องหนึ่ง ว่าบุรุษท่านหนึ่งมีภรรยาสี่คน นะ ซึ่ง บุรุษผู้นี้เนี่ยรัก ภรรยา คนที่สี่ มากกว่าเพื่อนเพราะว่าเป็นเด็กเอาใจใส่ อยากได้อะไรก็ให้ทั้งนั้น ภรรยาที่สามที่สองก็รองลงมาแต่วันหนึ่ง บุรุษผู้นี้เนี่ยได้ ทำผิด ซึ่งมีโทษต้องประหารชีวิต บุรุษผู้นี้ก็เลยต้อง ไป อากรเสียชีวิตก็เลยไปสอบถาม กับภรรยาทั้งสี่คนก่อน โดยเฉพาะคนที่สี่เนี่ยเป็นเด็กกว่าเพื่อนเนี่ยที่เอาใจกว่าเพื่อนเนี่ยก็เลย ไปถามที่รัก เนี่ย ฉันเนี่ย ทำผิด ต้องมีโทษ ประหารชีวิต ที่รักจะคิดอย่างไรหรือ ซึ่งบุคคล ภรรยาคนที่สี่ที่ว่าเอาใจใส่มากกว่าเพื่อนเนี่ย ตอบเลยว่า ก็จบกัน คุณตายก็เรื่องของคุณ บุรุษท่านนี้เนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะ อุตส่าห์ นะใช้วันเวลาที่ผ่านไปเพื่อ ภรรยาคนนี้แต่โดน ได้คำตอบที่ทำให้เสียช้ำน้ำใจเป็นอย่างยิ่ง ก็เลยไปกลับไปถามอีกคนรองมาคือคนที่สาม คนที่สามก็ตอบทำนองเดียวกัน ว่าว่าถ้าพี่ตาย ก็จบกันฉันก็มีใหม่ บุรุษท่านนี้ก็โอ้เจ็บช้ำน้ำใจ อีกชั้นหนึ่ง ก็เลยไปทำคนที่สอง แต่คนที่สองก็พูดดีหน่อยว่า ถ้าถ้าพี่ตายเนี่ย ฉัน จะไปทำทำบุญให้แล้วก็ จะไปเผาศพให้ ไปส่งแล้วก็ท่านก็กลับบ้าน แล้วก็ถ้ามี ชายผู้อื่นมาสู่ขอก็จะ แต่งงานใหม่ ก็ยังดีกว่า ภรรยาสองคนแรก สุดท้ายก็เลยไปถามคน ที่หนึ่งที่ไม่เคยเอาใจใส่เลย นะก็เลยถาม แต่ได้ได้คำตอบที่ นะที่ดีกว่าทั้งสามคนแรก นะภรรยาคนที่หนึ่งก็กล่าวว่า เราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว มีทุกข์มีสุขด้วยกัน ดังนั้นถ้าพี่ตาย ฉันพร้อมจะไปกับพี่ ท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าภรรยาสี่คนเนี่ย เปรียบเสมือนอะไร ภรรยาคนแรก นะภรรยาคนที่สี่ที่ว่าเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือร่างกายเรานี่แหละแต่ละคน นะแต่ละวันก็ต้องการเสื้อผ้าต้องการแต่งหน้าแต่งตาเพื่อให้สวยงาม แต่สุดท้ายเนี่ย มันเอาไปไม่ได้ อ่ารองลงมาภรรยาคนที่สามก็คือ ทรัพย์สินเงินทองที่เราแสวงหาเนี่ย สุดท้ายก็เอาไปไม่ได้ สุดท้ายก็ เป็นของผู้อื่นแล้วอาจจะก่อความวุ่นวายให้ผู้อื่น แข่งแย่งแข่งดีกันอีก ภรรยาคนที่สอง เราลงมาก็คือหมู่ญาติ พี่ป้าน้าอาลูกหลานบ้านเครือน สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้แค่ไปส่งเรา ที่ป่าช้าแล้วเขาก็กลับ นะคนที่หนึ่งที่ที่เรามักจะไม่ค่อยใส่ใจเลยก็คือ บุญ นะบุญ ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นนะท่านทั้งหลายถึงเวลาแล้วนะ ที่เราต้องให้ความสำคัญกับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดของชีวิตนั้นก็คือ เราเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล เพื่อสร้างบารมีและทำปานิพพานให้แจ้งตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ดังนั้นท่านทั้งหลาย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันมาใส่ใจ ในเรื่องบุญกุศล นะ เพราะมีแต่บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ดังมีมีบทกลอนอีกบทหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ว่า บุญนี้หรือคือทุกสิ่ง บันดาลจริงสิ่งดีงาม บุญช่วยข้ามภพสาม อย่าเหยียดหยามคำว่าบุญ บุญนี้มีเล็กน้อย ทำบ่อยๆจะเกื้อหนุน แม้เล็กก็เป็นบุญจะเกื้อหนุนตราบนิพพาน นะก็หวังว่าวันนี้ธรรมะสั้นๆ ขอขอฝากเป็นกำลังใจ ท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ โดยการรักษาจิตให้ผ่องใส มีทุกข์ มากทุกข์น้อยอย่างไรก็อย่าไปต้องไม่ต้องไปใส่ใจ นะสวดมนต์ภาวนาเรื่อยไป สวดบทธรรมจักรเรื่อยไป แล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้น อย่างแน่นอน ขอเจริญพร ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะ